โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาพา รีวิวอ่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สองหมื่น ต้นต้น สองหมื่น ต้นต้นนี่สเปคของผมจัดอะไรได้บ้างนี่ผมประกอบไปประมาณ สาม เดือนที่แล้ว โอเค สาม เดือนที่แล้วได้อย่างนี้นะ โนการ์ดจอ เพราะว่าการ์ดจอช่วงนี้ใครๆก็รู้ฮะว่าราคา แพงเกินหยิบเอื้อม อ่ะโอเค เดี๋ยวดู สิ่งแรกกันเลย นี่คืออุปกรณ์ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลย อันแรกนี่คือสิ่งที่ผมใช้เลย ซี พี ยู Core ไอ ห้า อันนี้เป็น Gen สิบเอ็ด ช่วงพักนั้น สาม เดือนหรือว่า สี่ เดือนก่อนนี่ยังเป็น Gen ใหม่ ยังไม่มี Gen สิบสอง ออกมานะฮะ อันนี้ก็เป็น Gen สิบเอ็ด เอ่อ สิบเอ็ด สี่ร้อย มีการ์ดจอในตัว โอเค อันนี้ก็ น่าจะราคาคร่าวๆ เมื่อ สี่ เดือนก่อนที่แล้วนะฮะ อ่า สี่ เดือนก่อนที่แล้วอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ถ้าใครไปจัดช่วงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าราคามันดีดหรือว่าราคามันลงไปแล้ว อ่ะ อันต่อไปเลย เอ่อ เอาอันนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้เป็นแรม แรม Corsair เอ่อ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ ใช่ บัส สามพันสองร้อย ขนาด แปด จิก สองตัว รวมกันเป็น สิบหก จิก อยู่ในนี้ อ่า มีไฟ อาร์ จี บี ใครจะไปจัดตามก็ได้เลยนะฮะ อ่า อันนี้คือแรม Corsair อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณตอนนั้น ผมไปจัดที่ เจ ไอ บี มาก็ราคา ขออนุญาตหา อ่า เจอแล้ว ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ แรมตัวนี้เลย ราคา สี่พัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รู้ว่าลงหรือขึ้นแล้ว เพราะว่า ดี ดี อาร์ ห้า มาใหม่ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไป เอาไว้นี่ อ่ะ ชิ้นต่อไปเป็น SSD อ่ะ อันนี้ผมใช้เป็นของ ดับเบิลยู ดี Blue เอ่อ ห้าร้อย จิก เพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตอะไรลงเพิ่มเติม น่าจะเพิ่ม SSD ลงไปอีกสักตัวหนึ่งอยู่ อ่ะ โอเค อันนี้ราคาที่ผมซื้อน่าจะอยู่คร่าวๆ ผมขอดูแป๊บนึงนะ อ่า อันนี้ SSD น่าจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทช่วงนั้น อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณ สาม เดือนที่แล้ว อ่ะ ผ่านไปอีกตัว อีกตัว น่าเอาเป็นบอร์ดแล้วกัน อ่ะ อันนี้เป็นบอร์ด เมนบอร์ดนี้เป็นของ ASRock นะฮะ บี ห้าหกศูนย์ Pro สี่ อ่ะ บี ห้าหกศูนย์ Pro สี่ จะใส่อะไรได้เยอะ ใส่แรมได้สี่สล็อต แล้วก็ SSD อะไรของไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ลึกมากนะฮะ เรื่องของเมมบอร์ด อ่ะ อันนี้น่าจะราคาคร่าวๆ คร่าวๆนะ ที่ผมซื้อมาก็อยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ อันนี้เมนบอร์ด ASRock บี ห้าหกศูนย์ Pro สี่ มันมีที่ใส่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้เยอะกว่านี้อยู่ เมนบอร์ด แล้วแต่งบประมาณของคุณผู้ชมว่าอยากใส่ของอะไร อ่ะ ตามนี้ เมนบอร์ด ผ่านไป แล้วก็ power supply อันนี้ผมจะใช้เป็นของขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทนะ อ่ะ ยี่ห้อผมไม่รู้ ผมไม่ได้ศึกษามา อ่ะ เข้าเรื่อง พอเรารวมราคากันแล้วก็จะตกอยู่ที่ประมาณ อ่ะ อันนี้คือเมื่อ สามสี่ เดือนก่อน ราคาอยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ถ้ามันไม่เห็นผมจะอ่านให้ฟังเลย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เป็นงบประมาณ สองหมื่น ต้นๆ คง คุณผู้ชมคงจะมาหาจัดสเปคคอมตามผมนะ ประมาณนี้ อ่ะ เออ อันนี้เคส เคสอีก เคสนี้ประมาณ สองพัน เท่าไหร่นี่แหละ สอง ขออนุญาตดูหน่อย สองพัน อ่ะ เคสนี้เป็น สองพันสอง สองพันสองร้อย บาท ก็ถ้าไม่รวมเคสก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ะ เป็น หมื่นเก้าพัน ต้นๆ ก็ประกอบใครที่จะไปหาประกอบสเปคตามเนี่ยก็ประกอบตามผมก็ได้ หรือไม่โดนใจก็ไปหาเจนใหม่ แล้วก็บางคนก็ไปเอา เอ เอ็ม ดี แต่ผมชอบทาง Intel มากกว่า อ่ะ แล้วก็รวมราคาก็เป็น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คุณผู้ชมคงจะมาหากันดูว่า ไอคอมที่ไม่มีการ์ดจอในยุคที่การ์ดจอแพงๆแบบเนี้ย สามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างใช่ไหม ผมก็จะมาทำการรีวิว แต่ผมจะไม่ลงเกมนะ เพราะว่าผมเคย test ทุกเกมแล้ว แล้วผมก็ลบออก อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาพูดคร่าวๆให้เลยว่ามันสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้าง frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ โอเค ไปกันเลยฮะ เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้
มาต่อกันที่เกมแรกนะฮะ เกมแรกนี่ผมจะปรับ low หรือว่าทุกเกมผมจะปรับ low หมดเลยนะ อ่า เกมแรกของเราเป็น จี ที เอ V จี ที เอ V นี่ frame rate ดันอยู่ที่สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า เฟรมเลยนะฮะ มาต่อกันด้วย Battlefield V Battlefield V นี่ผมปรับ low เหมือนกันนะฮะ ดัน frame rate อยู่ที่สูงสุดถึง หกสิบห้า เฟรมเลยนะฮะ ก็เล่นได้สบายๆเลยนะฮะ เกมต่อไปเลยนะฮะ เกม Battlefield ก็ปรับกราฟิกอยู่ที่ low นะฮะ ดัน frame rate สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ เฟรมนะฮะ ลองเล่นดูแล้วนะ ก็เล่นได้นะฮะ สบายๆ ไปเกมต่อไป เกมต่อไปนะฮะ เป็นเกม Call of Duty Warzone นั่นเองนะฮะ ก็ปรับกราฟิก low เหมือนกัน ดัน frame rate สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ เฟรมนะ ก็สูงมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีการ์ดจอนะฮะ ก็ไปเกมต่อไปกันเลย
เกมต่อมานะฮะก็เป็นเกม Valorant นั่นเองนะฮะก็ปรับกราฟิก low low นี่ดัน frame rate อยู่สูงสุดก็ แปดสิบเก้า เฟรมเลยนะฮะก็เล่นได้สบายๆ ไม่ต้องมีการ์ดจอเลยนะฮะ Valorant เนี่ยอ่ะก็จบรีวิวเกมไป
โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครที่เข้ามาดูว่าสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้าง frame rate เท่าไหร่ เล่นกันแบบบางเกมก็เล่นได้ บางเกมก็เล่นไม่ได้นะฮะ อ่า ก็ใครที่จะไปหาจัดสเปคตามผมก็ไปจัดได้เลย จะใส่การ์ดจอก็เล่นได้ เพราะว่ามีการ์ดจอก็ย่อมเล่นได้อยู่แล้ว หรือว่าไม่มีมันก็ย่อมเล่นได้เป็นบางเกม อ่า เกมไหนหนักๆมันก็จะ frame rate อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ อ่า ไม่ยอมบางเกมก็ขึ้นไป หกสิบ ให้ อ่ะ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะ ก็สำหรับสเปคคร่าวๆของคอมพิวเตอร์ของผมนะ ก็เป็น สองหมื่น ต้นๆ ใครๆที่ มีเงิน สองหมื่น ต้นๆ ก็อยากไปจัดก็ไปจัดตามผมได้ตามนี้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้ง ทิ้งชื่อแต่ละอุปกรณ์เนี่ย อ่า ไว้ใต้คลิปนะ ถ้าใครสนใจอยากไปจัดตามผม แล้วก็รอการ์ดจอให้ราคาลงอีกสักนิดหนึ่ง อ่ะ เพราะว่าผมก็รอราคาการ์ดจอลงเหมือนกัน เพราะว่าพักนี้ผมก็ไม่ค่อยอัพคลิปเกมเลย เพราะว่ารอการ์ดจอราคาลง <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบการลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับรีวิวคอม สองหมื่น ต้นๆ โอเคนะฮะ